อันนี้พืชมาแรงนะครับพี่ปุ้ยเนาะ เป็นพืชมาแรงของปีนี้เลยนะ
ก็คือ <laughs> มันก็
<laughs>
มาแรงมานานแล้วเขารวยเขารวยเขารวยจนเขาเก็บดอกละบาทเขารวยจน
ครับ อืม โอ้ยอันนี้ดอกละบาทเลยพี่ปุ้ย
ตอนนี้เขาก็50 ตังค์หรือเปล่าหนูก็ยังไม่ได้เช็คราคาเพิ่มนะคะดูสิคะว่ากิ่งหนึ่งเนี่ย
50 ตังค์
มันแตกได้ขนาดไหนเนี่ย
อืม
ดูสิคะ ดอกมันจะออกมาเป็นกระจุกเลยเขาเรียกอันนี้เขาเรียกกุหลาบมอนนะเนาะอันนี้เขาเป็นกุหลาบตุ้งติ้ง
ครับ กุหลาบมอน
ตุ้งติ้ง
กุหลาบตุ้งติ้ง
กุหลาบตุ้งติ้งช่อหนึ่งเนี่ยโหแตกได้
โอ้ทำไมมันผมไม่เคยเห็นดอกกุหลาบที่ช่อเยอะขนาดนี้ดอกเยอะมาก
บักหลาย สมมุติเราตัดไปแล้วปุ๊บมันก็จะแทงช่อดอกขึ้นมาใหม่อีก
ครับ
จ้ะ เนี่ยดูดิ
แสดงว่าพี่เขาเก็บไปเฉพาะดอกใช่ไหมพี่ไม่เหรอ
ใช่ค่ะเก็บไปแล้วค่ะที่ว่าเห็นนี่คือเก็บไปหมดแล้วนะมันบานอ่ะเดี๋ยวไปถ่ายดูข้างบนเถอะดูเถอะ
อืม
แล้วเราไม่ได้ขายแค่ดอกอย่างเดียวนะคะ
ครับ
เราขายได้กิ่งด้วยกิ่งเนี่ยเราเอาไปชำก็ขายเป็นกิ่งพันธุ์ได้อีก
ครับ
ค่ะคือกิ่งที่เราจะไล่ออกเนี่ยเราไปขายเป็นกิ่งชำได้อีก
โอ้โหดกมากพี่ปุ้ย
ดูมอง เราก็อย่าไปคิดอะไรมากมายค่ะเราปลูกทุเรียนเสริมมาอีกแล้วค่ะ
อืม
<laughs> พอดีแหละอันนี้มันต้นเก่าต้นแก่ได้หลายปีอยู่แต่ทุเรียนเดี๋ยวมันก็ใหญ่ขึ้นเดี๋ยวเราก็กินทุเรียนได้อีก
ครับ อ๋อ
อย่าไปปลูกอย่างเดียวค่ะเสริมไปเลยค่ะ
ครับ
น้ำเราลดอยู่แล้วน้ำเราลดอยู่เรื่อยๆแล้ว ปลูกทุเรียนเลยทุเรียนด้วยอีก
ก็ได้ทุเรียนเป็นพืชยืนต้นพืชอนาคตเนาะเกษียณ
ใช่
ได้ มันเป็นอาชีพที่ดี
หาตลาดนะหาตลาดนี่อย่างนี้เขาส่งโคราชค่ะ
ครับ
โคราชมันจะมีตลาดแม่กิมเฮง ตลาดยะโมแม่กิมเฮงค่ะ เขาส่งทุกทงวันเว้นวัน
50 ตังค์ได้ไม่น้อย
มันเร็วนะกุหลาบเร็วมากเลยนะคะกุหลาบเร็วมากเลย
ครับ
รายได้แทบทุกวันเลยวันเว้นวันแค่นั้นเองเก็บอ่ะ
เก็บวันเว้นวัน
ใครว่างงานนะคะจัดไปค่ะกุหลาบ
โอ้โหแล้วเป็นกุหลาบที่ดอก
<laughs>
เพิ่งเคยเห็นเพราะว่าจริงๆแล้วผมเห็นแต่ดอกกุหลาบใหญ่ๆครับ
เป็นแปลงใหญ่ยาวๆค่ะเป็นแปลงใหญ่ยาวๆค่ะ
ปกติกุหลาบมันจะดอกใหญ่ๆไม่ใช่เหรอพี่ทำไมพวกนี้
อันนี้เขาเน้นเป็นกุหลาบเขาเรียกว่ากุหลาบตุ้งติ้งค่ะเขาตัดเฉพาะดอก
ครับ
ไอ้กุหลาบที่ว่าดอกใหญ่ๆเนี่ยถ้าใครปลูกได้ก็ได้ค่ะอันนี้เขาเป็นกุหลาบก้านเนาะ
อืม กุหลาบก้าน
ค่ะ ใช่
เขาไปทำอะไรอะพี่
อันอย่างนี้นะร้อยพวงมาลัยค่ะตอนนี้งาน้เขาคิชกูฏใช้โปรยใช้โปรย
โอ ใช้กลีบดอกมาโปรย
เข้าสปาด้วย แล้วก็โรยเขาเรียกว่าอะไรเป็น ร้อยเป็นตุ้งติ้งอะเนาะมาลัยตุ้งติ้งอะเนาะ
ครับแต่ตัวนี้พี่เขาจะเก็บดอกไปหมดแล้ว
จ้ะ นี่เก็บไปแล้วนะคะนี่เดี๋ยวเขาไปรอคัดอยู่บนบ้านแล้วจ้ะ
โอ้
เช้ามาเก็บแล้ว
แต่นี้ยังไม่ได้ใช่ไหมพี่ปุ้ย
ยังไม่ได้เดี๋ยวเว้นอีก2 วัน
เดี๋ยวอีก2วัน
เอ้ยเว้นพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งมาลืนเก็บอีกอะ
เนี่ยให้บานเท่านี้ไหม บานไหม ให้อย่างนี้มีดอกบาน
เนี่ย บางคนเขาก็เก็บอย่างเงี้ย
โอ้โหมันก็สวยดีเหมือนกันนะพี่สวย สวยอันนี้ดอกละ50 ตังค์
จ้ะ ดอกสวยๆดอก50 ตังค์ เนี่ยเขาจะมีคัดของเขาแหละ
ครับ
หนูฟังวันนั้นนะแต่ไม่รู้วันนี้ขึ้นหรือยังนะ
ครับ
แล้วแต่ตลาด
แล้วเขาเป็นช่อด้วยไม่ใช่น้อย
ใช่ตัดหนึ่งอะช่อหนึ่งได้ตั้งไม่รู้กี่ดอก
ๆครับ
ยิ่งตัดยิ่งแตกยิ่งตัดยิ่งแตกแล้วยิ่งออกดอกไปเรื่อยเลยเห็นไหมคะมันจะออกดอกไปเรื่อยเลยค่ะ
โอ้แสดงว่าเป็นเงินที่มหาศาล
ลองดูนะคะลองแบ่งดูนะ พื้นที่ใครที่เขามีน้ำเนาะปลูกกุหลาบได้ก็ลองดูค่ะ
อ๋อ ครับ
มันดีกว่าดาวเรืองนะดาวเรืองนี่ยังเหมือนไฟไหม้ฟางแป๊บเดียว แต่กุหลาบปลูกได้แล้วอยู่ไปเรื่อยเลย4-5
ครับ
ปีอยู่ได้สบายเลย เนี่ยจ้ะ
อืม
อยู่ได้สบายเลย
โอ้จริงๆนะครับตรงเนี้ย
ค่ะ
สุดยอดจริงๆ
ค่ะ
เพิ่งเคยเห็น น่าจะเป็นอาชีพที่คนได้หลายคนมองข้ามแต่ไม่ใช่แค่มองข้ามหรอกคือไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเอง แต่ที่แท้มันได้เงิน
ครับ ไม่รู้จักเองเนาะ ผมก็เพิ่งรู้จักนี่ตั้งแต่อยู่มานี่เพิ่งจะรู้จัก เพราะไม่เคยว่าไม่เคยว่ามีสายพันธุ์อะไรตุ้งตงตุ้งติ้งขายดอกแบบนี้ แล้วก็เป็นดอกพี่ปุ้ยอุ้ยนี่ดูที่มือของพี่ปุ้ยนะครับ
ดอก
โอ้โหช่อนี้ได้หลายตังค์เลยนะครับ
เดี๋ยวมันบานเขาเก็บเขาจะมีเก็บดอกตูมดอกบานนะคะ แล้วแต่แม่ค้าต้องการแบบไหนเนาะ
อืม ครับ
ค่ะแรกแย้มก็มี
โอ้มีหลากหลายนะครับ
อันนี้เขาเก็บไปหมดแล้ว
เก็บไว้หมดแล้วเราจะไม่เห็น
เดี๋ยวเขาไปคัดแล้วเดี๋ยวไปคัดข้างบนบ้านแล้ว
ครับนี่ดอกนี้ เนี่ย ครับ กุหลาบตุ้งติ้งสร้างรายได้ไม่ธรรมดา
เอาแค่นี้เอาแค่นี้ละ50 ตังค์ละเอาดิ
ครับ
ธรรมดา
เนาะเก็บวันหนึ่งนี่ไม่ใช่น้อยๆผมว่าได้เยอะกว่าดาวเรืองจริงอ่ะเพราะว่าดาวเรืองบางทีมันก็ถูก
โอ้จ้ะ แป๊บเดียวเรียกไฟไม่ฟางแบบแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็คือน็อกต้นตายต้องปลูกใหม่แต่กุหลาบอยู่ได้ยาวๆเลย4-5
ไฟไม่ฟาง ครับ
ปีอยู่ได้ค่ะ
อุ้ย
อยู่ฮะ4-5 ปีอยู่ได้ค่ะ
ครับ
เขาเรียกแถวนึงเนี่ยฮะเขาเดินระบบน้ำตรงกลางเนาะ
ครับ
เดินระบบน้ำตรงกลาง แล้วก็ปลูกกุหลาบสองต้นคู่
ครับผม
ค่ะ แต่น้ำเนี่ยเราไปตรงกลางไปยาวๆเลยค่ะยิงยาวไปเลย
ตรงกลาง
นะ
โอ้พี่ปุ้ย <laughs> ดูช่อเขา
<laughs> เออจ้ะ
กุหลาบตุ้งติ้ง
เอาเผื่อเป็นทางเลือกเนาะเผื่อเป็นทางเลือกเนาะ
เป็นแนวทางเนาะพี่ปุ้ยเนาะถ้าใครสนใจ
อันนี้ได้เงินเร็วด้วยนะ
ครับ
ปลูกไม่นานก็ได้ดอกแล้วค่ะ
อืม โอเคครับวันนี้ขอบคุณพี่ปุ้ยมากที่ได้มาแนะนำครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ